นี่นะคะ เราก็ออกจากศาลเจ้านะคะศาลเจ้าปิดห้าโมงเราก็มาช้าไปนิดนึงศาลเจ้าก็ปิดแล้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป <laughs> วัดกัลยานะคะ ระวังรถ <laughs> ระวัง ศูนย์เป็นอะไรเปล่า ศูนย์เสีย เบาครับเบา ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปวัดกัลยานะคะ พึ่งพึ่งพึ่งศอกไปโดนอะไรมา ระวังรถนะคะ โอ้ถุงถุงหล่น
ซอกค่ะซอก
และแล้วเราก็ถึงวัดกัลยาแล้วนะคะ ฮะ
แกติดมาเลยอ่ะ
นี่ค่ะ เราก็ถึงวัดกัลยาแล้วนะคะ ประตูปิด สิบเก้านาฬิกา จึงจึงจึง
แล้วเราจะไปยังไง
ถึงวัดจะปิดแต่เราก็มาค่ะ ใช่ ในตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนวัดกัลยา เออ
โรงเรียนแสงอรุณ
อืม โรงเรียนซันตาครูซด้วย ว้าว สวยมาก ลบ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 ฟูตึมตึมตึมว้าว สวยมาก
รูปอะไร มีเลขหนึ่งด้วยนะแม่สวยไหม
นี่ไง หน้าจักรยานคันแรก จักรยานคันที่สอง จักรยานคันที่สาม
ไม่น่าใช่
แล้วก็มีเลขหนึ่งอะค่ะ
เอาแล้วมีเลขหนึ่งแล้วแม่เอา
<laughs>
ผมว่าเหมือนคนกำลังนอนมากกว่า
เออแล้วก็มีผมมีขาที่
ดูเป็นลูกหมา
เนาะ
หมายกขา
เอ้ยใช่ใช่ค่ะมีหูด้วย
เออเนี่ยมาหัวอยู่นี่ขาหน้าตรงนี้ไอ้ขาหน้าเป็นขาหลัง
ก็มีแมวนอน
ป้าไปไหน
แมวน้ำ
มาหมดยังเอ่ยอ่ามา
แต่ว่าเลขหนึ่งต้องมาแล้วล่ะวัน
พาไปท่าน้ำไป เล่นน้ำได้
กระโดด
ปูนไม่เคยมาวัดกัลยานะคะ สวยมาก สวยจริงๆเคย ตรงนั้นเป็นวัดอรุณนะคะ เก่งมาก เฮ้ย
ด้านนี้เลยค่ะมาจอดรวมๆนี่เลย
ให้จอดรวมๆเลยทำไมต้องแตกแยกครับพี่
กลับมา กลับมา
โอ้โห
กลับมาเดี๋ยว
จอดไม่เผื่อใครเลยนะแม่
เดี๋ยวเราไปท่าน้ำกันครับ
เอาแก้วน้ำเอาแก้วน้ำมาด้วยมีน้ำป่ะ
นี่
ไป
เราไป
จะไปตักน้ำเหรอ
ใช่ไปกินน้ำขอดูน้ำ
เด็กฝรั่งขับตุ๊กตุ๊ก เด็กฝรั่งขับตุ๊กตุ๊ก แม่มีสินสอดสักยี่สิบล้านนะไปจองไว้ก่อน
อืม
ว้าวหล่อเท่
อันนี้ก็คือท่าน้ำวัดกัลยา
เรือได้ไหม
ทำไมเขาขึ้น
จองตั๋วให้หน่อยดิ
เรือเทค
เราเรามายืนร่มๆ ได้เลย เชิญครับมาร่มๆเราร้อนมาเยอะแล้ว ตรงนี้ผมจะให้เมื่อกี้นี่เราเห็นภาพใน ในด้านบนที่กุฎีจีนที่ผมชี้ดูว่าไอ้ฝั่งพระนครฝั่ง เมื่อกี้รู้บอลมันดูเล็กเหลือเกิน นะถ้าหลับตานึกก่อนนะตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นบ้าน เจ้าสัว บ้าน เป็นบ้าน บ้านแล้วก็นอนเป็นพื้นที่นะครับแล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ ที่ห้า รัชกาลที่สามนะตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วตรงนี้ซ้ายมือที่เห็นตรงดำๆนะนั่นจะเป็นปากคลองบางกอกใหญ่
โอ้บางกอก
อ่านี่คลองบางกอกใหญ่นะครับแล้วทางนู้นก็จะเป็นคลองบางกอกน้อยดังนั้นนั่นหมายว่าจากปากคลองบางกอกใหญ่คลองบางกอกน้อยเป็น เป็นคลองที่ขุด
เป็นคลองขุด
ขุดขึ้นมาแล้วความแรงของน้ำจากเหนือลงมาปุ๊บจากคลองก็กลายเป็นแม่น้ำแม่น้ำเลยกลายเป็นคลอง นั้นคลองบางกอกน้อยในอดีตอ้อมไปคลองบางหลวงออกมาคลองบางกอกใหญ่ คือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่า
แม่น้ำเก่า
ใช่แต่ตรงนี้คือแม่น้ำสายใหม่ตรงที่เรายืนนี่คือแม่น้ำเดิม อันนี้คือแม่น้ำเดิมเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเรือมาจากทางเหนือหรือเรือจากใต้ขึ้นไปคุณต้องเข้าบางกอกใหญ่แล้วก็ออกบางกอกน้อยแล้วถึงจะขึ้นไปข้างบน ถ้าจากเหนือลงมาเข้าบางกอกน้อยแล้วก็ออก คลองเนี้ยมาขุดในสมัยของสมเด็จ พระชัยราชา นะครับช่วงสมัยยาตอนตอนต้นๆนะครับขุดมาเพื่อที่จะรัดให้ให้คลองเนี้ยให้ให้การขนถ่ายสินค้าเนี่ยมันเร็ว
ง่ายขึ้น
ใช่ครับปากคลองบางกอกใหญ่เรื่อยไปถึงปากคลองบางกอกน้อยบางกอกน้อยก็คือตรงในสถานีรถไฟ ใช่เลยศรีราชขึ้นไปด้านโน้นนั่นแหละครับ
มันก็เลยกลาย
นะขุดช่วงเดียวส่วนส่วนในในในถ้าในผังเนี่ยเราถือว่าตรงนี้เป็นอาณาจักรของธนบุรีครับ ธนบุรีมหาสมุทร ธนบุรีเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร
ศรีมหาสมุทร
ที่เราเห็นตรงบริเวณป้อมขาวๆนั่นคือป้อมวิชัยประสิทธิ์
โอ้
ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นเนี่ยนะจะมีที่เราเห็นธงบ้านเขียวๆได้คือบ้านจักรพงศ์ภูวนาถ
บ้านของฮิวโก้
บ้านฮิวโก้ นะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ตรงเรียนราชินีเนี่ยจะมีป้อมป้อมหนึ่ง ชื่อว่าป้อมวิเชยน
อ๋อ
ใครมาขุดใครมาทำ ใครมาทำป้อมเนี้ยในสมัยอยุธยาสมเด็จพระนารายณ์
อ๋อ ไอ้พอเข้ามา
ใช่ฟอร์คอนครับ มาเป็นนายเพื่อเป็นเป็นบุคคลที่สร้างป้อมเนี้ยเพื่อจะทำเป็นขนอนธนบุรี
อ
ขนอนหมายืถึง
ม
ด่านเก็บภาษีครับ อ่าเขาเรียกตรงนี้ก็เรียกว่าขนอนขนอนธนบุรี
ที่ว่าเขามีหน้าที่เก็บ พนอนธนบุรี
ทำหน้าที่เก็บภาษีปากเรือ วิธีการเก็บภาษีปากเรือก็คือเอาโซ่เนี่ย ขึงจากป้อมเนี้ยป้อมวิชัยประสิทธิ์ไปถึงป้อม วิเชยน เรือสำเภาแล่นผ่านมาแค่ไหนปากเรือเลยโซ่ไปแค่ไหนเอาสินค้ามาวางให้เต็มปากเรือ
อ๋อ อ๋อ ขนของมามาก
สินค้าที่เป็นปากเรือเอาเข้าคลังเรียกภาษีปากเรือ
อ๋อ
หรือภาษีปากขนอนนี่คือวิธีการเก็บภาษี เพราะฉะนั้นชาวต่างชาติมันก็เฮ้ย เรือลำใหญ่มาถ่วงของเยอะๆมันก็จะทำให้เรือจมคือเรือจมมากปากเรือมันก็เลยไปเยอะสินค้าก็ถ่วงมาวางไว้เยอะก็เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนจากเรือสำเภาใหญ่เป็นเรือเล็ก เอาสินค้าลงมาไม่มากเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ก็เอามาวางก็เอาเก็บนี่คือเป็นการเลี่ยงภาษีประวัติศาสตร์การเลี่ยงภาษี
อ๋อ เลี่ยงภาษีตั้งแต่สมัย
สมัยนั้นใช่
เลี่ยงภาษีตั้งแต่สมัยอยุธยา
แล้วอะไรรู้ไหมฝรั่งไม่ไหร่คนจีนเนี่ยฉลาดเอาอะไรมารู้ไหม หินครับ
อ๋อที่ว่าอับปางตามวัดใช่ไหมคะ
ขนหิน
ใช่ครับ
เอาไปเลย
เอาหินมาเอาตุ๊กตาจีนมาครับอะไรเงี้ยแล้วก็บอกพอมันนั่นมาปุ๊บ
เออ
เขาต้องแยกนะขนอะไรมาไม่เอาหินมาขายนี่มันต้องเอาอย่างอื่นมาขายเอาผ้าไหมมาขายก็ต้องเอาผ้าไหมขึ้นมามันต้องดูเจตนาว่ามาขายแต่หินสมัยก่อนเอามาก็คือเอามาถ่วงท้องเรือไม่ให้เรือมันโคลงเราเรียกว่าหินที่นี้เราเรียกว่าอับเฉา
อับเฉา
อ่าตัวอับเฉาหรือตัวลั่นผัน นะครับจะเป็นหินก้อนหรือจะเป็นตุ๊กตาจีนหรือจะเป็นเสาอย่างเงี้ย เนี่ยก็มาจากเมืองจีนหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผ่านนี้ไป ขากลับก็ไม่เอานี่ ขายก็ไม่ได้ก็ไม่อยากเอากลับแล้วเพราะเอาสินค้าเรากลับก็เอาเอาพวกหินทั้งหลายไว้บนนี้
วัดเชตุพน อืม วัดเชตุพนน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
ก็ถวายไปตามวัดให้พระมหากษัตริย์บ้างเป็นเครื่องราชบรรณาการบ้างอันไหนที่ดูสวยๆก็ถวายอันไหนที่ไม่ดีก็ ให้ตามวัดวารามต่างๆตรงนี้ก็ก็ทำให้วัดในช่วงสมัยก่อนเนี่ยจะมีพวกตุ๊กตาหินเยอะแยะมากมายวัดโพวัดอรุณวัดกัลยาเยอะแยะ นะครับนั่นก็คือมาจากพวกนี้เขามาของนำเข้า
ของนำเข้า
นะครับของนำเข้าตั้งแต่อดีต
อันนี้ import มา
นั้นอ่าอันนี้อันนี้เป็นวิธีการเก็บภาษีนั้นตรงนี้ที่ผมพามา
นี่คือของ import
ให้เห็นระหว่างเมืองธนบุรีกับเมืองพระเมือง รัตนโกสินทร์ นะอย่างที่ผมบอกก็คือเมื่อก่อนถ้าจะเป็นธนบุรีเป็นราชธานีตรงนี้ ก็จะรวมฝั่งนู้นไปด้วย นะครับเมื่อกี้พี่พี่ถามผมว่าสมัยก่อนนั้นธนบุรีก็กว้างกว้างมากก็ไม่เชิงทีเดียวเพราะว่าพอหลังจากที่ธนบุรี เอ่อล่มสลายไปปุ๊บใช่ไหมพระราชวงศ์จักรีขึ้นฝั่งนี้ให้ถือว่าเป็นเป็นเมืองอะไรเรียกว่าเป็น เอ่อเป็นวังหลัง งั้นพื้นที่ทางแถบนี้ทั้งหมดคือวังหลังครับ
อ๋อก็คือวังหลังเหมือนกัน
วังวังหน้าก็คือตรงบริเวณธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์พิพิธภัณฑ์พระนครนั่นคือวังหน้า
ใช่
ส่วนวังหลวงก็คือบริเวณทางด้านนี้ที่เราเห็นขึ้นไปเนี่ยนะครับตั้งแต่วัดโพเลยขึ้นไปจะเป็นวังหลวงทั้งหมดก็คือวัดพระแก้วพระหลวงราชวังในปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าอาณาเขตพื้นที่ตรงด้านนี้จะเป็น อาณาจักรรัตนโกสินทร์ทั้งหมด ตรงนี้ปากคลองตลาดเนี่ยอันนี้ก็เป็นคลองคูเมืองเดิม
อ๋อ
คลองคูเมืองเดิมในสมัยของพระเจ้าตากสิน นะครับนี่คลองคูเมืองเดิมเราก็ไม่เรียกคลองหลอดคลองหลอดนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เขาขุดเมื่อไหร่นะครับ
สมัยถ้ายังไม่ก็คือสมัยพระชัยราชา พระชัยราชา
พระชัยราชา
ก่อนพระมหาจักรพรรดิก่อนพระนเรศวร ครับ ขุดมาก่อน เราก็จะมีขุดเป็นช่วงพระมหาจักรพรรดิบ้างอะไรบ้างเนี่ยขุดก็เป็นช่วงๆแถวนนทบุรีก็มีการขุดด้วยนะครับแค่นั้นเพื่อพอจากตรงนี้ไปก็ไม่มีการขุดคลองลัดละ ตรงนี้ออกไป